ได้ยินไหม คาร์ลอส
เข้าไม่ได้
เวนเอ้ย ต้องรีบหาทางออก
ใช่ ด้านนี้ ต้องเก็บปืนเอาลูกซองได้เดียวมั้งมันเริ่มแรงแล้ว มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย ไป เฮ้ย เฮ้ยกระเป๋า ของดีเลยกระเป๋าเนี่ย นี่อะไรกระสุนเนี่ย เอาเข้าไปวะ